สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเล่นเกม Free Fire นะคะ ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้ว แต่ว่าก็จะเล่นให้ดูนะคะ ก็จากคลิปนี้มันก็4นาทีเนาะก็ตามนั้นนะก็4นาทีอะคิดดูมันต้อง <laughs> ตายเร็วขนาดไหนอะแต่ว่าแค่โหลดห้องก็ไป30วิแล้วนะคะ โอเค ทุกคนก็ จะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะคะ ไม่ลงบ่อยหรอกไม่ต้องมากลัวว่าจะรำคาญไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นจ้า แต่ว่าเออนั่นแหละก็นานๆทีลงก็ลงบ้างไม่ลงบ้างประมาณหายแต่ว่า อันนี้ลงเพราะว่าเรามีความผิดหนึ่งอย่างหลายอย่าง เฮ้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่โง่มากแต่ว่าเออนั่นแหละ ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ ฝากดูหน่อยนะคะ ทุกคนโฆษณาก็มาก็อย่าเพิ่งข้ามนะคะ ทุกคนดูให้หมดโฆษณาดูดูหมดอย่าไปข้ามนะทุกคน <laughs> ขอร้องละโอเค หาห้องเจอแล้วนะคะ เราเข้ามาแล้วในเกม หรือว่าเราเล่น RoV ดีวะไม่รู้แต่ว่าคลิปนี้ Free Fire Free Fire ก็คือ Free Fire โดดร่มค่ะ โอเคเริ่มนะคะ อันนี้ไม่เคยเล่นนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออ่านว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเหมือนเราจะโดดอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่คือเราพากย์นะไม่ได้พูดสดมันก็แบบเออเรารู้มาแล้วความสนุกอาจจะไม่ลอยนะคะ ว่าเราพูดสดไม่ได้มัน ไม่เสียงมันไม่เข้า ถ้าเราพูดปุ๊บแล้วเสียงในเกมก็จะไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากให้ได้ยินเสียงในเกมเราก็เลยมาพูดอย่างนี้เอานะคะ โอเค ก็ชุดก็กากๆหน่อย <laughs> อย่าให้เห็นนะว่ามีอีไหนมาพิมพ์ด่านะ บอกแล้วไม่ได้เล่นนาน เข้าใจปะคือรหัสเนี้ยมันตั้งแต่ม.2ม.1แล้วอะเออ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคก็ โดด โซะตีนแตะพื้นหยิบกระเป๋าเวล2ขึ้น แล้วก็ <laughs> คาตานะ เอ้ย อะไรเนี่ย นะคะ แล้วก็หมวกเออ แล้วก็เก็บหมดโค อันนี้เรียกโคเคนใช่ปะโทเคนสักอย่าง แล้วก็ปืน เออ ไม่ทราบนะคะ ว่าปืนชื่ออะไรด้วย ไม่ได้รู้ขนาดนั้น เออ ฟิวแล้วก็แต่ว่าจริตวิ่งแล้วก็โดดนะแก คือมันเกินอ่ะ เออ มันคือเซียนกี่โมงเซียนกี่โมง คือแล้วก็บอกก่อนนะว่าเรารู้ว่า บอททั้งนั้น ไม่ว่าเราจะกด rank มาแล้วก็ตาม เพราะว่า rank เรากากนะทุกคน อันนี้คือ rank silver อยู่นะทุกคน คือ rank แบบกากกากกากมากๆ เราสามารถยืนนิ่งๆ แล้วก็ยิงมันได้เลย อันนี้เชื่อปะ แต่ว่าก็คือไม่คิดอะเดี๋ยวก็ดูเอา เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันก็อันนี้เดี๋ยวก็รู้หมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เออ อันนี้คือน่ะ เจอคนแล้วยังไง ยิงตายไหมไม่ตาย แวะมาเก็บของก่อนแล้วก็กลับไป ยิงเนี่ยเห็นไหมไม่ยิงเนี่ย แต่ว่า ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกมันคือบอทก็คือ โซะไปหนึ่งคิว บอทก็คือบอท ก็คืออย่ามาทำเป็นดีใจว่าฆ่าบอทได้เลิก แวะเก็บยา เก็บ มันคือโคเคนหรือโทเค็นวะไม่อยากเรียกผิดเลยวะนะคือมันยืนนิ่งอะโซเอ้ยทำอะไร เฮ้ย เอ้ย คนยิงโดนเมื่อกี้โอ้ยโคตรอายเลยตรงเนี้ย เฮ้ย คือช็อตเมื่อกี้คืออายอะเออ เกิดขึ้นได้ยังไงวะ เออ ก็เล่นไม่เป็นอะอย่ามาแล้วกัน ไม่คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนน่ะจะเป็นตัวตึงนี่ ตึงกี่โมง แต่ว่าก็พอได้มันงัดได้ทุกคนจะบอกให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนานก็นั่นแหละ มันก็ทำไม่ได้แล้วอะ อ่ะ3 นาทีแล้วเนี่ยจะจบคลิปละ ดูซิอ่ะยังไงมันยังไง เจอมา เจอคนยัง ยัง เออเนี่ยอันนี้บอทนี่นี่นี่ไม่ยิงมาทำเป็นเดินออกอีกเออเนี่ย อันนี้บอทเราก็เอ้ยแม่งมีแต่บอทว่ะ เออมันมีแต่บอทว่ะเราก็เลยแบบเล่นชิลเลย ทีเนี้ย เราแบบเออเนี่ย พอเจอแต่บอททำให้ตายใจทีนี้เล่นชิลเลยนี่ อะไรคะเนี่ยคือให้โง่เกินอ่ะเออมันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่านั่นแหละก็ rank ต่ำนะทุกคนก็นี่ rank silver นะคะ แล้วก็ขึ้นโกหนึ่งน่าจะบวกประมาณ16แต้มนะ ถ้าจะไม่ผิด โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนคลิปนี้มีแค่นี้แหละเออคลิปหน้าเล่นอีก เรามาแก้มือกันมาดูซิว่าเราก็คือจะเล่นแล้วก็จะลงจนกว่าจะได้ที่หนึ่งวันเนี้ย ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่นอน